ธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ให้สุขภาพและรายได้ สวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพทุกๆท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ Kamphang พงษ์ทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท โฟร์ไลฟ์ประเทศไทย คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการสร้างรายได้ทำอาชีพกับบริษัท โฟร์ไลฟ์รีเสิร์ชประเทศไทยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับผมก็อยู่กับบริษัท โฟร์ไลฟ์เป็นตัวแทนจำหน่าย โฟร์ไลฟ์มาทั้งหมด สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ รวมถึงช่วงเวลาของการบริโภคด้วย ผมบริโภคผลิตภัณฑ์นี้ต่อเนื่อง สอง ปี จากนั้นก็ได้มาสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ เหตุผลหลักของการที่จะมาเป็นตัวแทนจำหน่าย นั่นก็คือต้องการอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์แบบฟรีๆแถมโอกาสของการสร้างธุรกิจส่วนตัวไปด้วยนะครับ นี่แหละคือสาเหตุหลักที่ผมได้มาร่วมงานกับบริษัท
Wow.
โฟร์ไลฟ์หลักๆนะครับ ตัวเองเนี่ยต้องการอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพที่แข็งแรงเริ่มต้นมาจากระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงก่อนใช่ไหมครับ ระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงก็คือระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุล ซึ่งมันก็จะทำให้เรานั้นมีสุขภาพที่ดี ส่วนเรื่องของเงินนะครับก็เป็นเรื่องของการติดตามมานะครับ ถามว่าทำยากไหมมันก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเราได้เอาประสบการณ์นะครับ ส่วนตัวของเราจากการบริโภคผลิตภัณฑ์นั้นมาพูดมานำเสนอให้กับผู้คนได้รู้จักกัน ผลิตภัณฑ์ของบริษัท โฟร์ไลฟ์นั่นก็คือ Transfer Factor นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมือนใครในท้องตลาดนะครับสำหรับวิธีการทำการตลาดของผมนะครับ ผมก็ทำออนไลน์ทั้งหมด ผมไม่ได้ทำแบบออฟไลน์นะครับ ผมทำออนไลน์มาโดยตลอด ตั้งแต่ทำเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มาทำช่อง YouTube ไปด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยากจะเชิญชวนท่านที่สนใจในการดูแลสุขภาพของตัวเอง พร้อมกับมีรายได้เหมือนอย่างที่ผมอยู่กับบริษัท โฟร์ไลฟ์นี้นะครับ การทำผมได้นำเอา YouTube กับ โฟร์ไลฟ์เนี่ยมาเชื่อมกันนะครับสำหรับ YouTube นั้นก็คือเป็นสื่อวิดีโอใช่ไหมครับ เป็นสื่อวิดีโอที่มีผู้คนนิยมเข้าชม แล้วก็สืบค้นหา สืบค้นหา how to แล้วก็วิธีการต่างๆ ในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าทำไม่ได้ แต่ก่อนเราก็อาศัย Google Search Google อย่างเดียว ซึ่ง Search Google อย่างเดียวนั้น มันก็จะรวมทั้งเว็บไซต์ด้วย บางคนก็ขี้เกียจที่จะอ่าน ดังนั้น YouTube จึงมามีบทบาทในการค้นหา เวลาค้นหาเสร็จก็จะมีวิดีโอของการสอนให้ด้วย ก็อย่างนี้นะครับ ก็ผมก็ใช้สื่อ YouTube นี่แหละ ด้วยการทำคลิปวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอสั้น คลิปวิดีโอสาระ หรือว่าคลิปวิดีโอในการพูดคุย ซึ่งคุณก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ถ้าว่าคุณทำไม่เป็นนะครับ ผมก็จะแนะนำ ผมก็จะชี้แนะวิธีการทำให้ และนอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณตัดต่อวิดีโอไม่เป็น ผมก็พร้อมที่จะสอน วิธีการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆ รวมไปถึงการใช้โปรแกรมของการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็ยังจะช่วยแนะนำในการเปิดช่อง YouTube เพื่อหารายได้นะครับ พร้อมกับจะสอนการทำ เอส อี โอ กับวิดีโอด้วยเพื่อให้ผู้คนได้ค้นหาวิดีโอของคุณพบได้ง่ายๆนะครับ อันนี้คือแนวทางของการใช้ YouTube มาเป็นประโยชน์ในการทำการตลาดกับบริษัท โฟร์ไลท์ นะครับในส่วนของ โฟร์ไลท์ ในส่วนของ โฟร์ไลท์ นี่ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ดี ผลิตภัณฑ์ของบริษัท โฟร์ไลท์ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกัน มันจึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะในการที่จะทำโฆษณา เพราะว่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปแล้วคุณไม่น่าแตก เพราะว่าคุณได้ผลิตภัณฑ์ดีๆไปแนะนำผู้คนนะครับผลิตภัณฑ์ของบริษัท โฟร์ไลท์ ก็มาจากประเทศอเมริกานะครับ ประเทศอเมริกาก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีของเขาก็สูง เพราะฉะนั้นการวิจัยการค้นคว้าอะไรต่างๆ ถ้ามาจากอเมริกาแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้เป็นอย่างดีนะครับ ผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลท์ ผลิตบรรจุแล้วก็ถูกส่งมาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เมื่อคุณสมัครเข้ามาในบริษัทก็จะมีเว็บไซต์ฟรีให้กับคุณนะครับ ให้คุณเอาไปใช้เอาไปแชร์ เว็บไซต์นี้ก็จะเป็นอีคอมเมิร์ซคุณสามารถที่จะให้ลูกค้าของคุณคลิกซื้อผ่านเว็บไซต์ได้เลย นอกจากนี้นะครับเว็บไซต์นี้คุณก็ยังสามารถที่จะไปสร้างเครือข่ายของผู้จัดจำหน่าย ถ้าเกิดว่าคุณชวนใครเข้ามาเป็นสมาชิก โฟร์ไลท์ เขาก็จะได้เว็บไซต์แบบเดียวกับคุณนะครับ ก็เป็นเครื่องมือทางการตลาดในการที่จะนำเอาไปเชิญชวนผู้คนนะครับ ที่อยากจะมีเว็บไซต์ที่เป็นอีคอมเมิร์ซแล้วก็พร้อมมีสินค้าและก็การอัปเดตราคาโปรโมชั่นต่างๆ ให้อยู่ตลอดเวลานะครับบริษัท โฟร์ไลท์ เนี่ยจ่ายมากถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย อ่า หลักๆนะครับ สาม อย่างที่คุณจะมีรายได้จากแผนการตลาดของบริษัท โฟร์ไลท์ นะครับ อันดับหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการขาย ถ้าเกิดคุณขายเองนะครับ คุณจะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดว่าสมาชิกในทีมงานของคุณขาย คุณก็จะได้อีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือช่องทางที่หนึ่งนะครับช่องทางที่สอง การแนะนำสมาชิกใหม่มีค่าแนะนำค่าแนะนำหรือว่าบางธุรกิจเขาจะเรียกว่า Fast Start Bonus ถ้าเกิดคุณแนะนำเองคุณจะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมาชิกของคุณแนะนำเข้ามาคุณจะได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดสำคัญเลยนะครับที่คุณจะได้จากแผนการตลาด ถือว่าเป็นหัวใจของแผนการตลาดเลยนั่นก็คือรายได้จากองค์กรนะครับเฉพาะในชั้นที่สองนะครับ เฉพาะในชั้นที่สองที่คุณมีสมาชิกนั้นก็คือบริษัทจะจ่ายที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณช่วยสมาชิกชั้นติดตัวของคุณมีคนเยอะเท่าไหร่ในชั้นที่สองของคุณ คุณก็จะมีรายได้มากขึ้น เพราะว่าในชั้นนี้นะครับคุณจะได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะรับจากสมาชิกชั้นอื่นๆได้อีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หลักการง่ายๆก็เพียงแค่ว่าคุณทำธุรกิจ หนึ่งร้อย คะแนนให้ได้นะครับ และทุกคนที่ทำ หนึ่งร้อย คะแนนแบบเดียวกับคุณในองค์กรของคุณ คุณก็จะมีรายได้ตามเขานะครับ และนอกจากนี้นะครับ บริษัท โฟร์ไลท์ ยังให้โบนัสกับสมาชิกอีก หกเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วที่คุณจะได้จากการ ทำการตลาดกับบริษัท โฟร์ไลฟ์ นั่นคือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสินค้าดีจ่ายเยอะและที่สำคัญนะครับมันเป็นการดูแลสุขภาพของเราไปด้วยธุรกิจที่ทำให้คุณมีสุขภาพดีธุรกิจที่ทำให้คุณมีรายได้ธุรกิจที่ทำให้คุณเรียนรู้ในการใช้ชีวิตเรียนรู้ในการดูแลสุขภาพได้เป็นอย่างดีและนอกจากนี้คุณยังสามารถที่จะแนะนำให้กับคนอื่นๆสอนให้กับคนอื่นๆได้รู้จักวิธีการดูแลสุขภาพผ่านการทำการตลาดของคุณได้ด้วยนะครับท่านไหนนะครับต้องการอยากจะเป็นสมาชิก โฟร์ไลฟ์ อยากจะร่วมเป็นผู้จำหน่ายเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เหล่านี้นะครับก็คลิกเข้ามานะครับเข้ามาผมก็พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้เป็นอย่างดีนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
four life Transfer Factor is clinically proven to activate the immune system within two hours. Transfer factors aren't vitamins, minerals, or herbs. They are molecules that transfer immune memory and knowledge from one cell to another. They teach your immune system to recognize, respond to, and remember potential threats. four life Transfer Factors provide vital information and education to your immune system. Let's follow the path of transfer factors through the body as they raise your immune I Q. First, the capsule travels down your esophagus to the stomach. There, it dissolves, and the individual transfer factor molecules are released. The transfer factor molecules enter the intestines, where they encounter groups of immune cells called Peyer's patches. Peyer's patches are concentrated centers of immune cells, and this is where four life Transfer Factor begins educating your immune system. They support many different kinds of immune cells, such as natural killer cells, T cells, B cells, macrophages, and more. When the transfer factors encounter an uneducated immune cell, they enter and educate that cell so it can better recognize, respond to, and remember health threats. From there, the newly educated cell creates more transfer factors to place on its surface. As educated immune cells come into contact with uneducated immune cells, they pass their immune system knowledge to those cells. The education spreads cell to cell until it reaches a lymph node, a concentrated source of immune system cells. Here, the educated cells work quickly to transfer their immune system knowledge, and soon all the cells in the lymph node have transfer factors to pass to the rest of the immune cells in your body. This transfer of immune knowledge spreads throughout the body until your entire immune system is fortified by transfer factors, making for a smarter and more vigilant immune system.
Try four Life Transfer Factor products today to raise your immune I Q.